สวัสดีครับผมป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้นะครับเมื่อวานก็มาดูกับรถมาร์ทที่ลดไป 50% แล้วใช่ไหมวันนี้นะครับผมเอา Honda Accord ตัวนี้มาครับคุณลูกค้ารถคันนี้นะครับผ่านไป 6 ปีลดไปเกือบ 50% เลยก็ว่าได้นะครับราคามือหนึ่งของคันนี้เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านนะครับนะประมาณนี้1,400,000นะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าจากราคา 719,000 บาทผมมาขายคุณลูกค้านะครับอยู่ที่ราคา 649,000 บาทครับตัดสดไม่รวมโปรตรงนี้ไม่รวมแวตตรงนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับออกใหม่เนี่ยต้องดาวประมาณ 200,000 นะที่ผมไปสอบถามเบื้องต้นนะครับแล้วค่างวดเนี่ยจะอยู่หมื่นไปเกือบ 20,000 นะครับแต่วันนี้ค่างวดลดลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ประหยัดเงินดาวไปอีก 200,000 นะอันนี้คือ save ไปครึ่งหนึ่งประมาณ 700,000 แล้วใช่ไหมครับก็คือรถผ่านไปแค่ 6 ปีนะครับตัวนี้เนาะผ่านลดลงไป 700,000 ถูกลงไป 700,000 นะครับแล้วก็รวมเงินดาวอีก 200,000 เป็นประหยัดไป 900,000 บาทครับและค่างวดนะลดลงอีกครึ่งหนึ่งจากดาว 200,000 ค่างวด 20,000 อันนี้ไม่ต้องดาวสักบาทนะครับค่างวด10,000 เดียวครับคุณลูกค้านะยังไม่พิเศษพอนะครับพี่จัดหนักจัดเต็มไปอีกนะครับกับ 6 เดือนแรกต้องพูดอย่างนี้เลย 6 เดือนแรกผ่อนแค่ 2,000 ครับ Honda Accord จาก 20,000 วันนี้ผมให้คุณลูกค้าผ่อนเพียง 2,000 ครับอ่ะมาดูกันบ้างนะครับว่าเจ้าตัว Honda Accord ปี 2014 ราคาออกใหม่ 1,400,000 บาทเนี่ยมีอะไรกันบ้างเรามาดูอย่างแรกเลยครับมานะครับให้ดูที่ฝากระโปรงรถเลยครับชึบนี่ครับโช้คค้ำคู่อย่างสวยนะครับเหมือนที่บอกนะครับในเรื่องเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆนะครับถ้ามีปัญหานะครับฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไรให้เนาะในเรื่องของคันนี้นะครับผมแล้วก็มีบริการดูแลฉุกเฉินด้วยถ้ารถมีปัญหาอะไรก็ตามมีเจ้าที่ดูแล1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศอย่างนี้เลยนะครับรถคันนี้มีปั๊ม ABS มาให้คือระบบของรถคันนี้เต็มสูบนะครับบอกเลยว่าเต็มสูบซื้อไปจบในคันเดียวเลยนะครับระดับ Honda Accord แล้วนี่แหละครับคือเสน่ห์ของรถมือ2พี่ให้พี่เลือกเอาแล้วกันรถผ่านไปแค่ 6 ปีประหยัดไปเกือบ 900,000 ใช่ไหมแล้วก็คือราคาลดลง 700,000 แล้วก็ save เงินดาวไป 200,000 นะครับแล้วค่างวดจาก 20,000 เหลือ 10,000 เดียวต้องพูดอย่างนี้แล้วพี่ลองคิดดูว่าถ้าพี่เอา 200,000 ไปดาวมือหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ผ่อนประมาณ 17,000 18,000 เนี่ยมาหาผมนะครับ 200,000 ก็จะเหลือประมาณ 6,000 นะครับตรงนี้นะครับผมลองพิจารณาดูไปมือหนึ่งผ่อนประมาณ 17,000 18,000 มาหาผมผ่อนประมาณ 6,000 ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคครับในเรื่องของบอดี้รอบคันก็เหมือนที่ผมบอกนะครับว่ารับประกันซื้อคืนถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ผมยินดีซื้อคืนเลยนะครับในเรื่องของบอดี้รอบคันอยู่แล้วครับผมนะตัวนี้ลงสเกิร์ตมาให้รอบคันแม็กอย่างสวยนะครับไฟหน้าข้างหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเป็นแบบไฟหน้าแบบเป็นแบบ LED นะครับหรือว่าไฟ daylight ส่องสว่างเมื่อยามกลางวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ นะครับเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นบอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับไฟเส้นนี้สวยมามากนะครับผมนะตัวนี้นะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของด้านข้างรถกันบ้างนะครับคุณลูกค้าในเรื่องของด้านข้างรถครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่แล้วแล้วดูไฟเลี้ยวด้านนี้สวยมากพี่สวยมากสวยจริงๆนะครับเนาะนี่ครับผมลงแม็กมาให้แล้วนะแม็กตัวนี้เข้ากับตัวรถมากนะครับคุณลูกค้าเป็นขอบ18ครับแม็กโครเมียมอย่างสวยเลยนะครับผมนะตัวนี้ใครซื้อไปรับรองว่า แต่งอ่ะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วคันนี้จบคันเดียวเลยครับผมนะ โอเคครับแล้วในเรื่องของตัวรถครับเป็นมือจับนะครับจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับนี่ครับที่กันรอยโครเมียมมาให้เนาะ มาดูในเรื่องด้านหลังกันบ้างครับข้างหลังก็คือสวยงามมากนะครับในของรุ่นของตัวนี้มีทั้งเซ็นเซอร์มีทั้งกล้องหลังให้และกล้องหลังของตัวนี้นะครับตอนลูกค้าถอยเนี่ยมันจะสามารถแบบว่าวัดระยะให้ด้วยนะเราเลี้ยวซ้ายมันก็จะหันไปด้านซ้ายได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมไปให้ดูให้นะอ่ะตอนเราเปิดข้างหลังครับสัมผัสง่ายมากมีกุญแจอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะเนี่ยครับเราก็กดตรงนี้ก็เปิดขึ้นได้เลยสะดวกสบายมากครับพูดตรงนี้นะครับนี่ครับในเรื่องของด้านหลังก็จะกว้างขวางมากนะครับผม กว้างขวางสุดๆไปเลยนะจ๊ะในด้านหลังของคันนี้ยางอะไหล่ทุกอย่างครบชัดเจนนะครับนี่ บอกแม่แรงอะไรครบหมดเลยนะซื้อรถกับป๊อปเหมือนที่บอกครับพี่เหมือนซื้อรถมือสองก็จริงแต่ได้การบริการแล้วก็คุณภาพไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับเนาะไม่เชื่อมาทดลองก่อนได้นะครับโอเคครับในเรื่องของน้ำมันนะครับของตัวนี้ใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกหลายๆคลิปว่าวิธีดูน้ำมันเนี่ยดูยังไงนะเหมือนเดิมครับคุณลูกค้า เหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าในเรื่องของน้ำมันนะ ดูเลยครับว่ามันรองรับอะไรบ้างเหมือนอันนี้รองรับสูงสุดถึง E85 เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ รองรับสูงสุดถึง E85 กันเลยทีเดียวเนาะก็เติมได้นะครับผมนะตั้งแต่ 91 ขึ้นไปต่ำสุดอยู่ที่ E85 95 อะไรก็ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคครับ มาเรามาดูในเรื่องของภายในกันบ้างครับสำหรับคันนี้ ภายในของคันนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีดำเข้มมากนะครับมีลายไม้มาให้ด้วยนะสีนี้คือแบบว่าสวยมากดูแลรักษาง่ายมากข้อดีของรถ Accord เนี่ยที่แตกต่างจาก Camry ก็คือ Camry เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัว Extremo เนี่ยมันจะเป็นสีเบจนะครับเนาะใครที่ชอบความดุดันหรือว่าความเท่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะแต่ Accord จัดมาให้ครับสีดำตรงนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าเป็นผู้ชายหรือว่าใครที่ชอบความเรียบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูเท่สปอร์ตเนี่ย Accord จะตอบโจทย์กว่านะครับในเรื่องของเบาะหนังสีดำข้างในสีดำหมดเลยแล้วลายไม้ก็จะเป็นสีดำด้วยนะแบบว่าเป็นโทนน้ำตาลเข้มๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวก Camry เนี่ยจะเป็นสีเบจลายไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเลยอะแต่นี่ก็เป็นสีเหมือนสีเทาเข้มนะถามว่าภายในเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ Accord มากนะครับตรงนี้นะแล้วในคำว่าเรื่องรถไซส์ใหญ่ซื้อแล้วจบครับแล้วเรื่องค่า maintenance นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าผมรับประกันนะครับว่าโอเค รถมือหนึ่งนะครับมันราคา 1,400,000 บาทการดูแล maintenance มันก็คือรถราคา 1,400,000 บาทแต่นี่คือรถราคา 1,400,000 บาทหรือว่าเป็นรถตัวท็อปของค่ายของแดนประดิษฐ์ก็คือของ Honda เขาแล้วนะครับเนาะการการันตีของเขาเนี่ยอยู่แล้วครับรถมีปัญหาน้อยมากและยากสุดๆครับและถามว่าดูแลครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เจ็บหนักมากมายนะครับเมื่อตอบโจทย์กับความ luxury ของมันความปลอดภัยภาพลักษณ์ที่มันได้ อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับเนาะใครที่มีรายได้นะเหมือนคันนี้นะครับออกนะมือหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีรายได้ 40,000 ขึ้นไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับนะแต่คันนี้ครับขอแค่คุณเครดิตดีแล้วได้รายได้แค่เกิน 20,000อ่ะออกได้นะครับประมาณ 20,000 นะอันนี้คือไม่ต้องมีดาวนะครับเนาะออกได้เนี่ยครับคือเสน่ห์ของรถมือ2นะคุณมี 20,000 สามารถจับต้องคันนี้ได้ครับแล้วถามว่าค่า maintenance นั้นแพงมากไหมไม่แน่นอน 20,000 อยู่นะครับเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะอ่ะ เรามาดูในเรื่องของออปชันภายในกันบ้างนะครับคันนี้อยู่แล้วครับมาด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร หรือว่า 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับนี่ครับราคาให้เห็นนะป้ายเลยนะ 719,000 บาทใช่ไหมครับผมเนาะก็ราคามือหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1,400,000เนาะประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ขายครึ่งหนึ่งนะครับนะรถปี 2013.14 นะครับถ้าดูหน้าเล่มเราจะมีหน้าเล่มบอกนะครับอ่ะนะคันนี้ก็ผมให้ไปอีกนะครับให้แบบพิเศษไปอีกอยู่ที่ 649,000 บาทก็ประหยัดไปอีกใช่ไหมครับถูกลงจากมือหนึ่งประมาณ 700,000 save ดาวไป 200,000นะครับประมาณนี้เนาะจัดได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยของผมเนี่ยสูงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ rate ดีที่สุดแล้วนะครับดอกเริ่มต้นที่ 2.79% นะครับตรงนี้เลยนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะแว่นตานะครับผมใส่แว่นตาตรงนี้นะครับ แล้วในเรื่องของตัวนี้ครับก็จะเป็นนี่ครับ แต่ตัวนี้เปิดมายังไม่มีไฟติดมานะครับเนาะตัวนี้เป็นตัว 2.0 นะครับแต่น่าจะเป็นพวกตัว 2.4 นะครับมันถึงจะมีไฟมาให้ด้วยเนาะโอเคฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องมีไฟไหมวางผมว่าไม่ต้องมากก็ได้ครับเพราะว่ามันเปิดตรงนี้มันเห็นอยู่นะครับผมนะโอเคครับเรามาดูกันต่อนะในเรื่องของพวงมาลัยนะครับตัวนี้ดีมากนะครับผมนะพวงมาลัยจะเป็นสีดำนะครับถือว่าอุ้ยเรียบหรูดูแพงมากนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไม้นะครับผมเป็นไม้เป็นสีเทาเป็นสีเทาเข้มแล้วก็แลกเกอร์ไว้นะครับเคลือบไว้นะครับผมตัวนี้เป็นระบบ cruise control มาเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ cruise control ครับคุณลูกค้า เอาไว้ตอนที่เราเดินทางไปไหนเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบให้เหนื่อยเราก็เหยียบอันนี้ได้เลยนะครับใช้ระบบอันนี้นะครับมันจะขึ้นเห็นไหมครับ cruise control ขึ้นเนาะโอเคครับของเข็มไมล์คันนี้นะครับคุณลูกค้า เข็มไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ 170,000นะครับรถคันนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับรับประกันให้นะครับถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำกลับไมล์ผมยินดีซื้อคืนเลยนะครับสำหรับรถตัวนี้เนาะถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับก็ติดต่อบอได้ที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับผม ในเรื่องของตัวนี้มีหน้าจอให้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อ มือถือได้เห็นไหมครับมีระบบบลูทูธมีอะไรชัดเจนนะครับหน้าจอแยกกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแอร์ต่างๆนะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าปุ่มสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย นะครับตอนเราสตาร์ทเราก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับนี่สะดวกสบายมากนะจ๊ะ มีระบบ eco มีระบบกันลื่นมีทุกอย่างครบนะครับ เรามาดูตอนในระบบถอยหลังกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับคุณลูกค้าสมมติเราเลี้ยวซ้ายครับนี่องศามันจะปรับให้เรา เห็นไหมองศามันจะปรับให้เราครับถือว่าดีมากนะจริงๆนะครับรถคันนี้ซื้อจบครบนะแล้วให้ดูข้างหลังครับให้ดูข้างหลังนี่กว้างขวางมาก
มีบางที่บังแดด
มีครับวิธีนะครับว่าที่บังแดดกดนี่กดตรงนี้นะครับแต่ตอนถอยหลังมันจะไม่ขึ้นนะเนี่ยครับให้เรากดเลยมันจะมีที่บังแดดขึ้นมางั้นเป็นไงครับ คือดีมากครับอันนี้ก็เอาลงเห็นไหมครับเนาะส่วนของคนข้างคนขับแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม ผมอะชอบมากนะเพราะว่าหนึ่งอะผมเป็นคนที่ติดฟิล์มมืดแล้วแบบว่าไม่อยากให้แสงแดดเยอะมากนะเพราะว่าตอนที่เดินทางไกลอย่างเงี้ยครับคนผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยต้องการพักผ่อนเนาะเขาเลยมีที่ม่านบังแดดมาให้นะครับเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับซื้อจบในคันเดียวเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับใครสนใจคันนี้ก็โทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการพรีวิวนะครับผมกับรถ Honda Accord ตัวนี้นะรถมือ 2 สภาพป้ายแดงเลยก็พูดได้นะครับเนาะผ่านไป 6 ปีแล้ว แต่ความใหม่ยังเนียบกริบอยู่นะครับก็เหมือนที่บอกว่าความคุ้มค่าของมันคือรถออกใหม่ 1,400,000 บาท วันนี้มาขายที่ 649,000 บาทประหยัดไปเกือบ 800,000 นะประหยัดไปเกือบ 800,000 นะครับแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าไปออกใหม่เนี่ยต้องดาว 200,000 ประมาณนี้นะครับเนาะผ่อนประมาณเกือบ 20,000 นะประมาณ 18,000 19,000 เนาะแต่วันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องดาวเป็นไงประหยัดไปเกือบแสนหนึ่งนะ <laughs> ประหยัดไปเยอะมากนะครับเนาะประหยัดไปเยอะมากไม่ต้องดาวเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ค่างวดอยู่ที่ประมาณ10,000นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็6เดือนแรกผมให้อีกเดือนละ 2,000 นะครับสมมติว่าเดือนละ10,000ผมออกให้ 8,000 พี่ออกแค่ 2,000 พอเอาไงผมออกผมให้พี่จ่ายแค่ 2,000 6 เดือนแรกแค่นั้นเองนะครับเนาะฟรีหมดค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับประกันภัยฟรีให้ กรณีดอกเบี้ยธรรมดานะแล้วก็ฟรีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเต็มถังให้ทุกอย่างจัดการให้หมดเลยนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกครับรับประกันดูแลฉุกเฉินให้ด้วยนะครับโอเคครับเหมือนที่บอกถ้าสนใจคันนี้ติดต่อบอสเท่านั้นนะครับที่เบอร์ 097-939-3944 ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายซาแนลโต้วันนี้ขอบคุณมากครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ